สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ตัวท็อปรหัสเครื่อง 588 นะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.0E เกียร์ออโต้ปี 2002 ค่ะ ท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 6,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ท็อปสุดค่ะ 588 นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ ราคาที่ 179,000 บาทเท่านั้น ตั้งขายไม่แพงราคาต่อรองได้นะคะ น่าใช้ค่ะ ขับดีมากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2002 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ